วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายปลอดประสพสุรสวดี ประธานคณะกรรมการนโยบายสิ่งแวดล้อมพรรคเพื่อไทย แถลงข่าวในหัวข้อ PM สองจุดห้า กำลังฆ่าคนไทย ส่วนเกี่ยวข้องต้องเคลื่อนไหว ปล่อยตามมีตามเกิดไม่ได้ โดยนายปลอดประสพกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยรู้สึกเป็นห่วงพี่น้องชาวภาคเหนือเป็นอย่างมาก วันนี้ถือเป็นวิกฤตมลภาวะทางอากาศที่ประเทศไทยได้ประสบมา ฝุ่น PM สองจุดห้า สูงถึง หกร้อยห้าสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เป็นตัวเลขที่อันตรายถึงชีวิต โดยฝุ่น PM สองจุดห้า ตอนนี้มาจากประเทศเมียนมาทั้งหมดตามข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ นายปลอดประสพกล่าวต่อว่าวิกฤตครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อประชาชนทั้งระยะสั้นและระยะยาว จึงมีความจำเป็นต้องสื่อสารไปถึงนายกรัฐมนตรี พรรคการเมือง หน่วยงานราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีข้อเสนอ เจ็ด ข้อคือ หนึ่ง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีต้องต่อสายไปถึงผู้นำประเทศเมียนมาและผู้นำประเทศอื่นที่อยู่ใกล้กับจังหวัดเชียงราย โดยเฉพาะกับแม่สาย เพื่อขอร้องให้เมียนมาควบคุมการเผาที่ส่งผลให้เกิดฝุ่น PM สองจุดห้า สอง กระทรวงสาธารณสุขต้องแจกหน้ากากอนามัยคุณภาพดีให้ทั่วถึงโดยทันที สาม กระทรวงมหาดไทยต้องสั่งหยุดงานปิดโรงเรียนและประกาศห้ามออกนอกบ้านโดยสิ้นเชิง สี่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องจัดหาพัดลมให้ประชาชนเพื่อพัดฝุ่น PM สองจุดห้า ออกจากบ้าน ห้า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องใช้ความเด็ดขาดและใช้อำนาจตามกฎหมายกับบริษัทต่างๆ เพื่อคุยให้ชัดเจนอย่างตรงไปตรงมาถึงข้อตกลงที่มาที่ไปไม่ก่อให้เกิดมลภาวะหรือความเสี่ยงต่อประเทศ หก กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต้องสั่งการกรมอุทยานแห่งชาติให้ยุติการอนุญาตเลี้ยงวัว สิบห้า ฝูงขนาดใหญ่ในอุทยานแห่งชาติทันที และ เจ็ด กกต.ต้องมีการประชุมทบทวนเพื่อให้เปิดทางให้อุปกรณ์ช่วยเหลือฝุ่น PM สองจุดห้า เหล่านี้ไปถึงยังประชาชนผ่านทางราชการ เพราะเวลานี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องตาย